อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องชาวไทย แม่ เมืองไทยเรานี่เป็นประเทศที่ ไม่มีวันไหนเลยนะที่ไม่มีดราม่านะครับ ความกลัว ความตื่นตระหนก ความลำบาก วันนี้จะมาอัปเดตเรื่องพวกนี้ให้หมดเลยนะ เอาดราม่าก่อนเลยดีไหม เมื่อวานนะครับปุ้ยนะครับ คือปุ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็น ผู้สื่อข่าวให้กับครอบครัวเครือโสพลนะ มีอะไรเป็น hot topic ก็จะมาเล่าให้ผมฟังตลอดแล้วผมก็จะเข้าไปตามแล้วก็ไปวิเคราะห์ เมื่อวานปุ้ยก็มาเล่าเรื่องนะครับลูกของคุณสรัญยูใช่ไหมปุ้ยนะครับลูกสาวของคุณสรัญยูนะ ที่ได้ไปเริ่มนะครับ สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง แล้วก็ประเทศไทยนะ ในการที่เป็นนักร้อง ของ Girl Group ใช่ไหม Girl Group ที่เกาหลีนะครับ ก็ตามรอยเท้าของน้องลิซ่าหรือน้องแบงแบงแบงนะแบงแบง
แบมแบม
ฮะ
แบมแบม
แบงแบงหรือแบมแบม
แบมแบม
แบมแบมนะครับ ก็ทำให้ชาวโลกเห็นว่า เยาวชนไทยเนี่ยมีฝีมือนะเป็นศิลปินเวทีโลกได้ แต่ก็มีดราม่ามาเพราะอะไร เพราะก็มีชาวเน็ตนะครับหรือคนที่มาต่อว่าว่าเกาหลีใต้ในการที่เป็นประชาธิปไตยเต็มที่ ไม่ควรจะสนับสนุน เยาวชนอย่างน้องคนนี้นะครับ เพราะว่าสมัยหนึ่งเนี่ยเขาออกไปสนับสนุนเผด็จการ ออกไปเป่านกหวีดกับพ่อเขาแม่เขาแม่เขานี่สินใจใช่ไหมปุ้ย
ต้นหัตถยา
เปิ้ลหัทยานะสรัญอยู่กับเปิ้ลหัทยาขอโทษทีนะครับคุณสินใจ งั้น เกาหลีใต้ นะในการที่ก็รู้ว่า ข้างบนตัวเองมีเกาหลีเหนือ จะไปสนับสนุนเด็กอย่างนี้ได้ยังไง นะที่ล้มระบบประชาธิปไตยไทยเป่านกหวีด พ่อแม่นี่แสนจะแรง งั้นขอแบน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 เชิญ ชาวเกาหลีทุกคนชาวชวนสื่อเกาหลี นะเลเบลของเด็กคนนี้เองให้แบนไม่เอา คนอย่างนี้เราไม่รับนะครับ เพราะว่า เขาเองไม่มีจิตใจประชาธิปไตยเลย ผมคิดเห็นยังไง หนึ่ง นะครับ ผมเป็นคนที่ ไม่จำเป็นต้องเห็นด้วย กับการกระทำของคนอื่น นะครับแต่ผมจะไม่เป็นคนที่กีดกันในการกระทำอันนั้นถ้าถูกกฎหมาย นะครับถ้าเขาเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็เปลี่ยนแปลง สิ่งที่เขาคิดว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับกลุ่มเขา ผมไม่ได้สนับสนุนคุณสรัญยูหรือคุณเปิ้ลหรือลูกสาวในการที่เขาออกไปเป่านกหวีด ไปอยู่ภายใต้อำนาจของ ลุงบ้าบ้าบอของผมคือลุงสุเทพเนี่ยนะ เขาออกไปทำ แต่คำถามของผมก็คือว่าไอการที่น้องคนนี้ไปทำอะไรตอนนั้นน่ะ เขาต้องมารับใช้กรรม ถึงวันนี้จากการที่ประชาชนอยากแบนเขาเหรอ ก็ได้ก็เป็นสิทธิเหมือนกันนะ สำหรับคนที่บอกว่าอยากให้สุภาพสตรีคนนี้โดนแบนไม่อยากให้ชาวเกาหลีใต้ สนับสนุนคนอย่างนี้ เดี๋ยวทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีสิทธิ์ นะครับอันนี้สำคัญที่สุดนะ แต่ผมอยากฝากทุกคนที่ตอนนี้อยากแบนน้องคนนี้ไว้อย่างหนึ่ง hate hate นะครับความเกลียด begets hate ความเกลียดยิ่งสร้างความเกลียด ความทะเลาะยิ่งสร้างความทะเลาะ เกลียดน้องคนนี้ ไม่ได้ ทำให้ประวัติศาสตร์จะเปลี่ยนได้เลย ยิ่งทำให้การเกลียดชัง เกิดมากขึ้น สำหรับผมเองเนี่ยผมบอกนะผมไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่พ่อแม่เขาทำหรือตัวน้องเขาทำนะ แต่ผมอยากเป็นคน ที่มีจิตใจ มีความเมตตาพอ ที่มีแต่ความหวังดีให้กับน้องคนนี้ ขอให้เขาไปประสบความสำเร็จ ขอให้เขาโด่งดัง ขอให้เขานำชื่อเสียงกลับมาให้ประเทศไทย แล้วก็ขอให้เขาเข้าใจ ว่าเขาเองก็ ไม่ควรจะสร้างความเกลียดชังให้กับ ประชาชน ผมจะไม่แบนผมจะไม่สนับสนุนให้ใครแบนน้องคนนี้ เพราะทุกคนต้องมีโอกาสทำมาหากิน มีโอกาส ออกไปทำในสิ่งที่ตัวเองรักหรือชอบ จะเอาเวรกรรมของพ่อแม่มาลงกับลูกเนี่ยผมก็ไม่เห็นด้วยไม่จริงครับคุณทอมไม่ได้เวรกรรมของพ่อแม่พูดกันไม่ได้ เด็กคนนี้ออกไปเดินบนถนนเองเลยแต่เด็กคนนี้ไปลั้นหลาอยู่ที่เกาหลี โดยที่รุ่งเพนกวิน อานนท์ตอนนี้นั่งอยู่ในคุก ผมเข้าใจความรู้สึกครับของทุกคนผมเข้าใจความรู้สึก ผมเข้าใจเลยครับ เพนกวินผมก็เคยเจอ ผมก็เคยนั่งคุยผมก็เคยเตือน ผมบอกว่าเพนกวินมันมีวิธีทำที่ถูกต้อง กับวิธีทำที่ผิด ไม่ได้หมายความว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาผิด หรือเขาถูก หรือเราต้องทำเหมือนเขา อยากเปลี่ยนแปลงอะไรจริงเนี่ยมันต้องใช้กลยุทธ์ ใช้สติ ใช้ความเข้าใจ ใช้เมตตา เพนกวินรุ้งพวกนี้เองเนี่ยผมก็เห็นใจผมก็สงสาร ผมก็พูดตลอด ว่าไม่ควรจะทำลายอนาคตเยาวชน ด้วยการเอาเขาไปขังในคุก แต่เราก็ต้องรับความจริงครับ ประเทศไทยเราต้องเริ่มกระแดกเลิกกระแดกกันได้แล้ว คุณรอดหมดอะประเทศเนี่ย คุณรอดหมดอะคุณจะด่าคุณจะว่า คุณจะด่าถึงพ่อแม่โคตรของประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้ ไม่มีปัญหาหรอก เพียงอย่าไปแตะอย่างเดียวในภาวะเวลานี้ คำถามก็คือว่าทำไมน้องคนนี้ไปดังที่เกาหลีได้ ก็เพราะพ่อแม่หรือเขาไม่ได้แตะเขาป้องกัน ผิดหรือถูก ผมไม่พูดเรื่องนั้น แต่เราต้องรับกันสักทีครับว่านี่คือประเทศไทยเรา แล้วไม่ถึงเวลาที่จะเปลี่ยนหรอคุณทอม ทุกอย่างมันมีเวลาทั้งนั้นนะครับ เขามีสุภาษิตอเมริกา โรมไม่ได้สร้างภายในวันเดียว ผมชมรุ่งผมชมอานนท์ผมชมเพนกวิน ในความกล้าหาญของเขาเนี่ยเขาก็ประสบความสำเร็จไประดับหนึ่งแล้ว ในการที่อาจจะทำให้คนไทยบางกลุ่มตาสว่างขึ้น มองเห็นอะไรขึ้น นะครับ อย่ามาเทียบกันเลยครับระหว่างลูกคุณศรัณยูกับเพนกวินหรืออะไร ว่าใครเลวใครดี เทียบอย่างนี้ดีกว่าครับว่าแต่ละฝ่ายเนี่ย เขาก็มีความเชื่อมในสิ่งที่เขาอยากทำอยากพูด แล้วในภาวะเวลานั้น เขาก็ได้ออกไปแสดง เขาออกไปแสดง ไอ้พวกเราเนี่ยผมเองก็เหมือนกันนะ เขาเรียกว่า Monday Quarterback คือจะมาคุยหลังจากกิจกรรมเกิดขึ้นแล้ว เราเองเนี่ยอาจจะมีความกล้าหาญพอเท่ากับคนพวกนี้ เพราะตอนนั้นตอนที่คุณศรัณยูหรือคุณเปิ้ลออกไปหรือเด็กคนนี้ออกไป ก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะชนะหรือเปล่าแต่เขาออกไปผมไม่เห็นด้วยแต่เขาออกไปผมให้เกียรติตรงนี้ เพนกวินรุ่งก็ออกไป ผมก็อาจจะไม่เห็นด้วยกับหลายๆอย่างแต่ให้เกียรติตรงนี้ นะครับ เราต้องเลิกเกลียดกันนะ เราต้องเลิก เวลาไม่เห็นด้วยเนี่ยก็เรียกคนนี้ว่าสลิ่ม เรียกคนนี้ว่าควาย เรียกคนนี้ว่าช่างชาติ สิ่งพวกนี้มันต้องเริ่มจากตัวเราครับ ถ้าเราไม่ทำถ้าเราไม่พูดเนี่ยประเทศชาติก็จะเดินหน้า แต่เราอย่าไปติดกับพรรคหรือพวก หรือ mindset ที่บอกว่ากูต้องเกลียดมึงมึงต้องเกลียดกูถ้ามึงกับกูไม่เห็นด้วยกัน เราต้องเป็นประเทศชาติที่ฟัง เราคิด นะครับต้องหยุดเรื่องอารมณ์แล้วเข้าใจสถานการณ์ให้ดีกว่านี้ ประเทศชาติเรามีบางสิ่งบางอย่าง ที่ประเทศอื่นเขาไม่มี มีไว้ทำไมอะทอมมีไว้ทำไมอะ มันตอบไม่ได้ครับเพราะมันมี แต่วันหนึ่งมันอาจจะไม่มีก็ได้ แต่มันต้องไม่มี ในการที่ทุกคนร่วมมือร่วมใจกัน ไม่ใช่ประเทศชาติชิบหายแตกแยกทะเลาะกันกัดกัน ทำลายอนาคตให้กันต่อกันขนาดนี้ งั้นเรื่องลูกคุณศรัณยูเนี่ยผมขอฝากคนไทยอย่างนะ คุณไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับพ่อแม่เขาไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับน้องเขา แต่เราไม่รู้จักน้องคนนี้เลยผมไม่รู้จักน้องคนนี้ งั้นผมจะไม่กีดกันการเติบโตการประสบความสำเร็จ นะครับ ของใครเลย นะครับเหมือนกันผมก็จะไม่กีดกันผมก็จะไม่ ด่าหรือว่า นะการคิดเห็นหรือการกระทำของใครเลยถ้าเขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำคือการเปลี่ยนแปลง กับสิ่งที่เขาเห็นว่ามันไม่ยุติธรรมหรือไม่เหมาะสมก็ฝากคนไทยตรงนี้นะครับหยุดเกลียดกันเถอะ และการเกลียดเนี่ย การโกรธ มันต้องเริ่มจากตัวเราครับเราต้องไม่มีความเกลียดความโกรธอยู่ในใจ มันเป็นมะเร็งนะครับความเกลียดกับความโกรธเนี่ย คนยิ่งมีความเกลียดกับความโกรธอยู่ในใจเนี่ยมันเป็นมะเร็งครับมันทำให้คุณเครียด มันทำให้คุณปวดหัวมันทำให้คุณนอนไม่หลับ ก็จะสู่มาการเป็นโรคเป็นภัยเพราะตอนนี้ก็อย่างรู้กันนะครับ OMICRON OMICRON นะครับก็ พูดไปแล้วเมื่อวานเรื่อง OMICRON นะ เมื่อเช้าเพิ่งได้ดูนะครับ รายการรายงานพิเศษจาก ซี เอ็น เอ็น ซี เอ็น เอ็น เขาทำรายงานพิเศษขึ้นมาเอาดรแอนโทนีฟาวชี เอาดรซันเจกุปตานะครับแอนเดอร์สันคูเปอร์ออกมาคุยเรื่อง OMICRON แอนเดอร์สันคูเปอร์นักสื่อข่าวของ ซี เอ็น เอ็น เลยก็ถามดรแอนโทนีฟาวชีผู้ดูแลโรคระบาด ที่อเมริกาเบอร์หนึ่ง เราควรจะตื่นตระหนกเรื่อง OMICRON ไหม ผมก็ดีใจนะ เพราะดรแอนโทนีฟาวชีเนี่ยส่วนมากจะออกมาพูดให้คนกลัวมาคือมาเลย เขาบอกยังไม่ต้องกลัว แล้วเขาพูดเองเลยเหมือนกับผมพูดเลย ว่าเป็นสิ่งที่ธรรมชาติ ที่ไวรัสต้องกลายพันธุ์ รายงานออกมาจากอเมริกาโอ้ตื่นตระหนกกันทั่วโลกสรยุทธ์เมื่อเช้าติดที่ซานฟราน มีคนติด OMICRON ที่ซานฟรานแล้ว คนติดสองคนคนติดสิบคนโอ้โหฟังข่าวแล้ว อยากเอาหัวเข้าไปซุกในดินจริงๆมันน่ากลัวตรงไหนครับ เพราะว่าทุกคนที่ติด OMICRON ตอนนี้ สิ่งที่นักข่าวไม่พูดต่อคืออะไร ติดด้วยโรคที่ ไม่สาหัส ติดด้วยโรคที่เบา ทุกคนจะพูดหมดเลยว่า OMICRON ติดง่ายขึ้นในเซาท์แอฟริกาตอนนี้นะ แต่ทุกคนที่ติดที่เซาท์แอฟริกาตอนนี้ มีเขาเรียกว่า mild symptoms คือติดแล้วเป็นอาการเบา เมื่อย ไม่สบายเป็นไข้ ผมมองกลับนะครับ OMICRON เนี่ย อาจจะเป็นการเริ่มของการจบ ของ COVID19 ที่เราต้องเป็นห่วงเป็นใยแล้วเพราะอะไร เพราะมันเริ่มกลายพันธุ์ ให้มันเบาลง ให้ ทุกอย่างเบาลง คำถามที่เขาถามแอนโทนีฟาวชีเมื่อเช้าก็คือว่า วัคซีนใช้ได้ไหมที่ฉีดอยู่เขาตอบเลย วัคซีนอะไรก็ได้ booster ก็ดี ถ้าทำให้ภูมิคุ้มกันคุณพูดพูดเหมือนกับผมทุกอย่าง ผมไม่กลัว OMICRON เลยครับ ผมกลัว ไม่มีกิน ผมกลัวประเทศชาติจะตื่นตระหนก ผมกลัวอย่างเมื่อเช้าเนี่ยที่ฟังข่าว นะครับต้องขอบคุณคุณสรยุทธ์นะทุกเช้าผมตื่นเช้าก็เจอคุณก่อนเลยนะเพราะปุ้ยเขารักคุณมากนะ เราจะไปล่าโอ้โหคนไทยล่าเลยนะ เราจะไปล่า นะนักท่องเที่ยวที่มาจากแอฟริกาใต้เราเจ็ดร้อยคนหรือแอฟเดอะทวีปแอฟริกาเนี่ยเจ็ดร้อยคนรัฐบาลต้องไปล่า ล่าล่าเพื่ออะไรครับ หนึ่งคนที่เข้ามาเจ็ดร้อยกว่าคนเนี่ย เขาได้ผ่าน quarantine หรือภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์มาแล้ว ทุกคนเลยที่เข้ามา ในเจ็ดร้อยกว่าคนเนี่ย ต้องผ่าน quarantine หรือภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์มาแล้ว เราจะมานั่งล่าหาตัวเขาเพื่ออะไร ยิ่งทำให้ประเทศไทยดูเป็นประเทศโรคจิต นะทำให้เวลาคนเขาอ่านข่าวต่างประเทศแบงคอกโพสต์เมื่อเช้าเนี่ย hunt hunt โหจะไปล่านักท่องเที่ยว แล้วแม่งใครอยากมา ถ้ามาแล้วต้องมาถูกล่าในประเทศไทยอ่ะ ทำไมแค่เนี้ย อธิบายกันดีๆไม่ได้ นะไอ้หมอข้าราชการเพี้ยนๆที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยคุณไม่มีสมองเลยเหรอ ที่จะอธิบาย ให้นายกฟังว่าไม่จำเป็นต้องล่าครับท่าน เพราะคนเจ็ดร้อยคนพวกนี้ เขาผ่านควอรันทีนกับ นะ ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์มาแล้ว นะครับเขาผ่านหมดแล้วครับ แต่เวลาเราไปออก headline เนี่ยว่าเราจะไปล่านักท่องเที่ยวเนี่ย โอ้โหแม่ง นักท่องเที่ยวที่อยากมาเมืองไทยวันนี้ก็บอกตกลงกูเป็นสัตว์เหรอ มาถึงเมืองไทยแล้วกูจะถูกล่าเหรอ แบงคอกโพสต์ครับเขียน headline ทีเนี่ยนะ hunt เลยนะ นะ follow up ได้ไหมเขียนคำนี้รัฐบาลจะ follow up จะติดตาม กับคนที่มาจากทวีปแอฟริกา เพื่อ ดูแลความปลอดภัยสำหรับเขา ข่าวนี้เวลาแถลงไม่เบากว่าเราต้องไปหาคนพวกนี้ให้เจอ ใครไม่รายงานมาผิดกฎหมาย เขาทำถูกกฎหมายแล้ว เขาเข้ามาด้วยการที่ ผ่านภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์หรือ quarantine นะ พูดอะไรเนี่ยมันมีความหมายครับ ชาวโลกเขาเห็นเพราะรัฐบาลนี้ยังไม่รู้อีกนะมันมีสิ่งที่เรียกว่าอินเทอร์เน็ตครับ ลงข่าวนิดเดียวชิบหายกันทั้งโลก นะ แล้วเรื่องปิดประเทศเนี่ยนะ ขอร้องเลยไม่ต้องพูดถึงเลย หยุดพูดจะทีพูดคำเดียว เราไว้ใจถ้าท่านถ้าผมเป็นท่านนายกนะหรือผมไปแนะนำท่านนายกนะผมจะแถลงข่าวอย่างเดียว ขอขอบคุณประชาชนไทย ที่ดูแลอย่างเงี้ยท่านนายกพูดมาไหมแทนจะออกมาขู่ทุกวันพวกมึงทำไม่ตามกูกูจะปิดประเทศอีกพูดทำไม นะลองปิดดูสินะ นะตอนนี้คนจะฆ่าตัวตายกันครึ่งประเทศแล้วอะ เมื่อวานนะครับผมตีกอล์ฟอยู่ เมื่อวานผมตีกอล์ฟอยู่นี่เรื่องจริงเลยนะผมเนี่ยแสนจะเศร้า มีผู้ชายคนหนึ่งโทรมา นี่เรื่องจริงเลยครับฟังกันดีๆมีผู้ชายคนหนึ่งโทรมาบอกว่า คุณทอมครับผมขอคุยกับคุณทอมหน่อย ผมบอกผมตีกอล์ฟอยู่ครับเดี๋ยวโทรกลับมาได้ไหม บอกว่าไม่ได้ครับคุณทอม ผมอยู่ จุดสุดท้ายของชีวิตแล้ว คุณทอมบอกว่าถ้าถึงเวลาที่ผมคิดจะไม่อยู่ในโลกนี้แล้วเนี่ยให้โทรมาคุณทอมได้ ผมขอคุยกับคุณทอมเดี๋ยวนี้นะครับผมก็หยุดนะมาบอกเพื่อนๆว่าเดี๋ยวหยุดตีก่อนขอคุยกับคนนี้ก่อนก็มาคุย เขาบอกเขาเป็นผู้จัดการในโรงแรมชื่อดังอันหนึ่งในประเทศไทย แต่ถูกตกงานมาสองปีแล้ว ตอนนี้เงินที่เขาสะสมเก็บเอาไว้ก็ นะครับบอกว่าเขา เขาเจตนะครับเมื่อกี้สัญญาณไม่ดีนะก็มีผู้ชายคนนี้โทรมาผมเมื่อวาน ผมบอกขอหยุดก่อนนะครับผมขอตีกอล์ฟก่อน เขาบอกไม่ได้ครับคุณทอมเพราะว่า ผมกำลังอยู่ในภาวะตัดสินใจที่จะจบชีวิตหรือเปล่า ผมก็เลยหยุดคุยกับเขาบอกเพื่อนๆเดี๋ยวตีกอล์ฟก่อนนะขอคุยกับคนนี้ก่อน ถ้าอะไรเกิดขึ้นเขาบอกเขาเคยเป็นผู้จัดการโรงแรมระดับดีของประเทศไทยระดับใหญ่นะ ตกงานมาสองปีแล้ว แล้วตอนนี้เงินที่สะสมเก็บเอาไว้ก็เริ่มจะหมดแล้ว ก็ถามว่าแล้วคุณ เป็นอะไร บอกเขาเป็นห่วงมากว่าเขาจะดูแลภรรยากับลูกๆไม่ได้แล้ว คนไทยอย่างผู้ชายคนนี้มีอยู่กี่คนครับวันนี้ครับท่านนายก ที่ไม่ใช่เป็นคนระดับรากหญ้านะ แต่เป็นคนที่มีฝีมือ เคยทำงานดี แต่เพราะนโยบายปิดประเทศชาติเนี่ย มันทำให้เขาเนี่ยหมดอนาคตเพราะถามว่าแล้วคุณหางานใหม่ยังตอนนี้ประเทศไทยก็กำลังจะกลับมาแล้ว เขาบอกว่ามันไม่กลับมาจริงครับคุณทอม โรงแรมยังไม่เปิดจริงครับ ผมก็ส่ง เรซูเม่ผมไปไม่รู้กี่ที่กี่ที่ ก็เพิ่งได้เพียงแต่โรงแรมอันนึงโทรกลับมาหลังจากสองปี ผมก็เลยบอกให้เขามองใหม่นะ ว่าเห็นไหมคุณไม่ต้องมองลบหรอก นี่ไงสองปี ตอนนี้คุณได้โทรศัพท์จากโรงแรมโรงแรมหนึ่งแล้วเพื่อสัมภาษณ์คุณ ก็แปลว่าอะไรเป็นไปได้ไหมว่าเราอาจจะมีโอกาสแล้ว เราจะมีโอกาสแล้ว ลองมองบวกหน่อยสิครับ เพราะถ้าคุณมองลบเนี่ยแล้วคุณบอกว่าคุณไม่รู้จะดูแลภรรยาหรือครอบครัวยังไงแล้วแล้วคุณฆ่าตัวตายคืนนี้ มันจะรุนแรงและเลวร้ายมากกว่าถ้าเราสู้ไปด้วยกันนะ ผมก็เลยถามชื่อโรงแรมที่เขา ไปสัมภาษณ์ นะผมก็บอกเดี๋ยวผมจะ ลองติดต่อไปให้ หรือถ้ามีโรงแรมอื่นที่ผมจะหาได้ผมจะช่วยกันนี่คือคนไทยครับเราช่วยกันต่อกัน ผมดีใจนะที่ผู้ชายคนนี้ได้โทรมาคุยกับผมก่อน แล้วผมก็หวังว่าการที่เราฟังเขา ให้เขามองอีกมุมหนึ่งว่า จริงครับคุณตกงานมาสองปีแล้ว แต่เมื่อวานเนี่ยก็มีโรงแรมโรงแรมหนึ่งแล้วที่โทรมาขอให้คุณไปสัมภาษณ์งานเนี่ย มันอาจจะเป็นก้าวแรก ในการกลับคืนชีวิตที่คุณจะมีให้กับภรรยาและลูกๆได้แล้ว แต่ถ้าคุณตัดสินใจฆ่าตัวตายเลยนะ มันไม่มีอนาคตให้ลูกหรือภรรยาเลยความท้อแท้มันมีทุกคนครับ แต่ผมอยากฝากถึงท่านนายกไง คนอย่างผู้ชายคนนี้มีกี่คนในประเทศไทยวันนี้ไม่ใช่คนจนไม่ใช่ชาวนา แต่นักธุรกิจระดับเขาเรียกว่า blue collar white collar เนี่ยแหละ นะครับงั้นถ้าท่านนายกนะครับฟังหมอเพี้ยนเพี้ยนในกระทรวงสาธารณสุข นะอาทิหมอที่ผมไม่อยากเอ่ยชื่อแล้วนะ นะก็พี่บอกแล้วพี่ไม่เอ่ยชื่อไงปุ้ย นะหมอเพี้ยนคนนั้นทุกคนคงรู้นะหัวขาวนะ เทพไปฟังเขาอีก ไปตื่นตระหนกอีก แล้วปิดประเทศเพราะ OMICRON นะ ผมเชื่อผมจะได้รับโทรศัพท์นะครับ ที่จะมาขอความช่วยเหลือว่าไม่อยากฆ่าตัวตายเนี่ยอย่างผู้ชายคนนี้อีกเยอะ ทำไม่ได้แล้วครับนายก ต้องออกมาอธิบายว่า OMICRON เนี่ยติดง่ายตายยาก แต่ที่นายกต้องพูดสักทีต้องออกมาจากปากท่านนายกสักทีคืออะไร ผมไว้ใจคนไทย ผมรู้ว่าคนไทยทำได้ ไม่ได้เป็นนโยบายของรัฐบาลหรอกที่จะทำให้ประเทศไทยหลุดออกมาจากโควิด แต่เป็นฝีมือของคนไทยทุกคน ท่านนายกต้องให้กำลังใจคนไทยครับ ไม่ใช่เพียงแต่มาสอนว่ายกนิ้วแปลว่าอะไร เอา by the way นะครับ ถ้ายังไม่รู้นะครับ ท่านนายกบอกแล้วนะครับ ยกสองนิ้วแปลว่า vaccine หรือ victory นะ vaccine หรือ victory ยกสามนิ้วอย่างนี้นะ ท่านนายกบอกว่า I love you I love you นะครับทำอย่างนี้คือ mini heart นะครับ ท่านนายกสอนนะ อย่าลืมนะสองนิ้วแปลว่า victory นะสามนิ้วแปลว่า I love you อย่างนี้แปลว่า little heart นะ แต่ท่านนายกครับผมอยากฝากท่านไว้อย่างนะครับ คงมีคนไทยหลายคนนะ ที่ก็อยากฝากบอกไปทางรัฐบาลนี้ ว่าคนไทยส่วนมากตอนนี้อยากยกนิ้วเดียว คือนิ้วกลาง แล้วบอกว่าทำงานให้ดีกว่านี้หน่อย พวกเราจะฆ่าตัวตายกันหมดแล้วครับนะครับ ท่านนายกลืมเรื่องยกนิ้วเดียวนะครับ ที่ประชาชนหลายคนคงอยากยกให้กับรัฐบาล หรือการบริหารของประเทศชาติวันนี้ สวัสดีครับทุกคนครับ ดูแลตัวเองกันดีครับ สวัสดีครับ